เมนูอะไรอีกเชฟวันนี้
โอ้กุ้งผัดผงกะหรี่ เบิ่งครับพี่น้อง มา ใส่ไข่ไปด้วยครับไข่ปตีตีตี ใส่กะทิไปหน่อยหนึ่งใส่ไป ใส่นมไป ใส่ชูรสใส่น้ำตาล ใส่ซีอิ๊วขาวครับนะหน้าตา กุ้งผัดผงกะหรี่ครับ ใส่ประมาณสักสองช้อนนะครับ ตา
ไม่ต้องบอก
โอเคครับคุณเด อ่ะใส่กระเทียมไป ใส่ไป เปิดไฟอ่อนๆแล้วพี่น้อง อ่ะ อ่ะ เปิดไฟอ่อนๆคนทุเรศทุเรศทุเรศไปเรื่อยๆ เบิ่งกันแล้วพี่น้อง หน้าตาผัดผงกะหรี่เป็นจังซี่ละ คอยเร่งไฟใส่เอาครับ อ่ะหน้าตาเริ่มสิโอเคแล้วครับ สีสันบ่ได้ก็ เอานี่ลงไปครับ อ่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขอซิมมั้งครับ ใส่กุ้งไปใส่ต้นหอมไป โอ้ไฟดับ คุเร่คุเร่คุเร่เข้ากันครับ สีสันครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ กุ้งผัดผงกะหรี่ ลองเห็ดเบิ่งกินเลย นี่ครับ ชิมนะ ครับเสร็จแล้วครับ ลองชิมมันก็ อือหือสุดยอดแล้วพี่น้องฝากในเรื่องครับพี่น้อง